สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 เดือน 7 แล้วก็มีตัว Deoxys มาให้เปิดด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศก็คือหิมะตกหนักมากนะครับ ตอนช่วง 13:30 น.ถึง 14:30 น.นะครับ เป็นเวลา 1 ชั่วโมง แล้วก็หิมะตกเล็กน้อยนะครับ ตอน 15:07 น.ถึง 17:07 น.นะครับ เป็นเวลาด้วยกันอยู่ 2 ชั่วโมงนะครับ เราไปดูโปเกมอนที่ออกมาเลยดีกว่านะฮะ หิมะตกหนักก็จะมีนกไฟไฟเยอร์ฮะ นกผีนั่นเองนะครับ แล้วก็ฟิเซอร์ นกฟ้าครับผม แล้วก็แอปโซ ส่วนเขตระดับต่ำนะครับ ก็จะมีไฟเยอร์อย่างที่บอกตะกี้นี้นะครับ แล้วก็หิมะตกเล็กน้อย เขตระดับต่ำมีจูไคแล้วก็พูพูลินนะครับ แล้วก็เขตระดับสูงจะมีนี่ครับบากอน ลาปาร์ค แล้วก็อามารุสนะครับ เราไปวิเคราะห์พูดถึง Deoxys กันเลยดีกว่านะครับ หรือเดโอคิชินั่นเองว่าโหดแค่ไหนดีแค่ไหน สมควรจะเอาหรือเปล่า ถ้าใครเอา Tapu lele มาแล้วนะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยที่จะเอา Deoxys นะครับ หรือเดโอคิชินั่นเอง Deoxys นะครับ มีด้วยกันอยู่ 4 ร่างนะฮะ ก็มีร่างธรรมดา ร่างโจมตี อันนี้ต้องใส่ตามหินนะ คือ skill ธาตุต่างๆ จะเปลี่ยนไปตามหินต่างๆนะฮะ ก็ธาตุโจมตี ธาตุป้องกัน แล้วก็หินโจมตี เอ้ย หินว่องไวนะครับ หินว่องไว ขออภัย โอเค เรามาดู skill ธาตุธรรมดาดีกว่า ร่างธรรมดาของเขานะครับ skill ulti นะครับ สร้างความเสียหายทั่วไป เป็น Attack แต่จริงๆ ตัวนี้มันเป็น spec นะครับ คือข้อมูลที่เขาแปลมาเนี่ย มันผิดนะฮะ เป็นสเปคทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะ skill อะไรก็แล้วแต่นะฮะ นิสัยที่แนะนำเลยก็คือโบราณหรือขี้ขลาดนะครับ ก็ได้ แต่ตัวลิงก์หายากมากนะฮะ ก็จะเป็นพาเกีย เคียวริม แล้วก็เลคูซ่านะครับสำหรับคนมีตังก็สบายไปนะฮะ ส่วนคุณสมบัติที่ใช้จะใช้เป็น speed up ดีกว่าเนาะ แนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่านะฮะ มาถึง skill ที่2นะครับ สร้างความเสียหายธาตุพลังจิตสเปคนะครับ 75 แล้วก็ skill ที่3นะครับ เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มพลังป้องกัน เหมือนกันเลยเลย น่าจะแปลผิดนะครับ น่าจะเป็นเพิ่มพลังป้องกันธรรมดา แล้วเพิ่มพลังป้องกันพิเศษนะครับ มีผล 3 รอบ cooldown 3 รอบ ถือว่าโหดอยู่นะฮะ โดยเฉพาะฟอร์ม Attack แล้วก็ฟอร์ม Speed นะฮะ ผมแนะนำอยู่ 2 ฟอร์มนะ เล่นกันได้เลยนะครับ สร้างความเสียหายธาตุผีด้วยนะครับ เป็น skill ที่ 4 ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็ตีลูนาร่าคูณ 4 ได้เลยนะครับ ส่วน skill ตั้งรับนะครับ ก็จะเพิ่ม Attack ของตน พลังป้องกัน พลังป้องกันพิเศษนะครับ แล้วก็ speed ของตน 3%แล้วยิ่งอัพยิ่งเพิ่มนะฮะ ถือว่าเป็นตัวที่โหดมากๆสำหรับเดโอคิชินะครับ ก็พลาดไม่ได้นะฮะ พลาดไม่ได้ถ้าใครเล่นทีมพลังจิต หรือมีแผนที่จะใช้นะฮะ อย่าลืมจัดครับผม โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว skill แบบคร่าวๆ แล้วก็วิเคราะห์นะครับ แล้วก็พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า see you again นะครับ